ในโลกธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันความสำเร็จขององค์กรไม่ได้วัดแค่จากยอดขายอีกต่อไป แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้า การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า หรือ Customer Relationship Management ในปี สองพันยี่สิบห้า จะเปลี่ยนโฉมธุรกิจอย่างไร วันนี้เราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า พร้อมค้นหาวิธีการที่เพิ่มคุณค่าให้กับองค์กร ผ่านความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งให้กับลูกค้า
ค่ะ ขอต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ ชื่นจิตแจ้งเจนกิจค่ะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาด แล้วก็เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการเงินและทรัพย์สินค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า CRM ค่ะ CRM CRM นั้นคืออะไร วันนี้มันมีเทรนด์อย่างไรนะคะ ท่านอาจารย์จะมาพูดคุยกับเรา สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะได้ยินคำนี้บ่อยมากค่ะ CRM ความสัมพันธ์กับลูกค้า ความหมายจริงๆเลยที่ถูกต้องเลยคือยังไงคะอาจารย์
เขาใช้คำว่า customer relationship management มันมาจากคำว่าการบริหารลูกค้าสัมพันธ์
ค่ะ
คือการที่เรามองว่าลูกค้าที่มีคุณค่าหรือ valuable customer เราไม่ได้มีงบประมาณที่จะทำ CRM กับลูกค้าทุกคนนะคะ แต่เราควรจะมองว่าใครคือคนสำคัญที่เราจะต้องรักษาไว้ หลักง่ายๆที่เขาพูดถึงมาตั้งแต่อดีตเลยคือ แปดสิบ ยี่สิบ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายรับเนี่ยมาจากลูกค้าหลักหรือ key account แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยของรายรับมาจากลูกค้าทั่วไปหรือ general account เพราะการที่เรามี CRM อย่างน้อยเราก็ต้องทำเพื่อคนที่ contribute to รายรับหลักหรือกลุ่มหลัก หรืออะไรก็ตามที่เขาจะ tailor made การบริการหรือสิทธิพิเศษให้กับลูกค้ากลุ่มนี้เป็นการเฉพาะค่ะอันนี้คือ basic เลยตั้งแต่พูดถึงคำว่า CRM
อาจารย์อาจารย์คิดว่าในในมุมมองของอาจารย์เนี่ย ทางคนที่ทำงานทางบริษัท หรือคนที่ทำธุรกิจเนี่ยควรให้ความสำคัญอะไรกับเรื่องนี้มากที่สุด
หัวใจสำคัญกลับมาเรื่องของคนนะคะ เวลาที่เราจะทำกิจกรรมหรือแคมเปญอะไรเยอะแยะเนี่ย บางครั้งมันก็ต้องกลับมาดูว่าลูกค้า happy หรือมีความพึงพอใจกับสินค้าและการบริการหรือเปล่า Basic CRM มันเลยกลับไปที่เรื่องบริการที่เป็นเลิศ เขาจึงกำหนดมาตรฐานการบริการที่เรียกว่า เอส แอล เอ หรือคำว่า Service Level Agreement ซึ่งจำเป็นจะต้องแบ่งทุก job ออกมาเป็นก่อนบริการระหว่างบริการแล้วก็หลังการบริการ การทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยทำได้เหมือนกัน หรืออยู่ในบล็อกเดียวกัน หรือว่าทำให้ลูกค้าพอใจได้ได้เกณฑ์มาตรฐานเหมือนเหมือนกัน อันนี้ต้องไปสร้าง people relationship ด้วยนะคะ ต้องไปทำ internal relationship management ให้แข็งแรง มันกลับไปเรื่องเดิมคือเรื่องคนคือไม่ใช่แค่ asset คนคือเราเรียกประตูหรือ window ที่จะทำให้ลูกค้าอยากเดินเข้ามาในองค์กร แล้วองค์กรจึงจะ offer benefit หรือ privilege ให้
ครับเหมือนเหมือนผมเคยไปใช้บริการ สักบริการหนึ่ง แล้วก็ พอสักพักมีการโทรศัพท์มาสอบถามความพึงพอใจ อันนี้เป็นเป็น CRM อย่างหนึ่งของบริษัท
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ แสดงว่าอาจารย์เป็นลูกค้า วี ไอ พี ที่เขาอยากจะเก็บรักษาอาจารย์ไว้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากอาจารย์จบจบจ็อบการบริการหรือไปซื้อสินค้าแล้วเขาก็จะโทรมา
ครับ
follow up
อาจารย์ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเรียนถามต่อค่ะ ถ้า มีลักษณะของการโทรถามนะคะ อันนั้นก็แบบหนึ่ง ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาลักษณะของการโทรถามแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะได้ข้อมูลที่เป็นจริงหรือเปล่า ถ้าสมมุติเราเป็นเพียงธุรกิจเล็กๆ เราจะสามารถมีเทคโนโลยีหรืออะไรที่จะสามารถเก็บ CRM แล้วก็สามารถนำมาใช้ในการประเมินผล แล้วก็นำไปใช้ในธุรกิจได้จริงๆมีไหมคะ
พูดเครื่องมือก่อนนะคะ ในการวัดผลเวลาที่เราบริการหรือขายอะไรไปแล้ว แล้วเราอยากวัดว่าลูกค้าเนี่ย happy จริง ๆ หรือเปล่า เขาบอกว่าให้วัดด้วยคำถามที่ว่าท่านมีแนวโน้มจะบอกต่อหรือแนะนำสินค้านี้กับบุคคลอื่น ในระดับคะแนนใด
ครับ
ให้ศูนย์ถึงสิบเลยค่ะ แล้วเราก็มองว่า เก้า กับ สิบ นี่คือคนรักเรามากๆ เรียกว่า promoters เจ็ด กับ แปด เนี่ยคือ passive หรือเฉยๆศูนย์ถึงหกนี่คือ detractors หรือไม่เอาเราเราก็เลยหา
ไม่เอาเลย ไม่เอาเลยครับ
เอ็น พี เอส จากเปอร์เซ็นต์กลุ่ม promoters ตั้ง ลบด้วยเปอร์เซ็นต์กลุ่ม detractors คือในคอนเซปต์ของ CRM ที่วัดด้วย เอ็น พี เอส เนี่ยหรือ Net Promoter Score เนี่ยเขายอมให้มีคนเกลียด แต่คนเกลียดเนี่ยจะต้องไม่เยอะกว่าคนที่รักเรา แล้วคนที่รักเรา present ด้วยคะแนน เก้า กับ สิบ เท่านั้น
เก้ากับสิบเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ต่ำกว่านั้น
ต่ำกว่านั้นจะกลายเป็นแค่เฉยเฉย
เฉยๆ
เอ็น พี เอส จะต้องวัดว่าลูกค้า happy จากกลุ่มที่ให้ เก้า กับ สิบ แล้วผลประกอบการหรือ performance ขององค์กรที่ทำ CRM แล้ว success เนี่ยจะต้องมี เอ็น พี เอส ที่เป็นบวกเป็นบวกหมายความว่าเปอร์เซ็นต์กลุ่ม
ครับ
promoters ลบด้วยเปอร์เซ็นต์กลุ่ม detractors แล้วเนี่ย promoter เยอะกว่า detractors
ถ้าแบบนี้อาจารย์จะแนะนำคน อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่อย่าง generation ที่จะมาทำธุรกิจหรือทำบริเอ่อเรื่องของการบริการเนี่ยอาจารย์จะต้องให้เขาได้เตรียมตัวอย่างไรที่จะเข้าสู่ CRM เพื่อที่ให้ให้ได้เก้ากับสิบครับ
อืม หัวใจสำคัญเลยคือ know your customers คือเราต้องรู้ว่าลูกค้าเราเป็นใคร คือธุรกิจทั่ว ๆ ไปเนี่ยเขาจะทำระบบสมาชิก หรือว่าเก็บ
ครับ
Data จากพฤติกรรมการซื้อหลังการซื้อเราจะมีการขออนุญาตใช้ฐานข้อมูลด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
พี ดี พี เอ ด้วย และเมื่อลูกค้า willing หรือยินดีที่จะอยู่ในระบบสมาชิก หรือเป็นลูกค้าของคลับเราเนี้ย
ครับ
เขาก็จะมีเขาเรียกว่าพฤติกรรมการซื้อซ้ำ
อืม
โดยเรามี benefit หรือว่า serve เขาด้วยสิทธิประโยชน์ที่ match กับพฤติกรรมการซื้อ
ครับ
งั้นหัวใจอย่างแรกเลยคือรู้จักลูกค้าก่อนจาก customer profile
ครับ
นะอันนี้คือ database แล้วก็เก็บพฤติกรรมเมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้า อาจจะเก็บด้วยวิธีการสแกน คิว อาร์ code แล้วก็เปิดหน้าจอด้วยระบบมีฐานข้อมูลลูกค้าขึ้น มันก็จะเข้าไป record เพิ่มว่าวันนี้คุณลูกค้าซื้อสินค้าอะไร แล้วเราก็จะ total summarize ว่าเขาคนนี้มักจะซื้อสินค้ากลุ่มไหน เวลาที่สินค้ากลุ่มนั้นมีส่วนลด เราควรจะบอกเขาไม่ใช่บอกคนอื่นแบบ
บอกเขา
mass แบบเขาเขาซื้อประจำเขาเป็นลูกค้าโซ วี ไอ พี กับเรา เราควรจะให้ลูกค้าคนสำคัญซื้อก่อนใคร
ให้ให้ความสำคัญกับเขาก่อน
ใช่ค่ะ
พอฟังแล้วถ้าเป็นองค์กรหรือเป็นธุรกิจเล็กๆ ฟังแล้วดูยากเหมือนกันนี่ค่ะอาจารย์ที่จะเก็บ Data ค่ะ อาจารย์คิดว่ามันมีวิธีในการที่เราจะเก็บ Data ให้ได้ง่าย สะดวกเพื่อที่เป็นแบบ เอส เอ็ม อี เขาสามารถจะทำได้ด้วยตัวเองมีไหมคะ
ได้เลยค่ะ ใช้ Excel เลยค่ะ
Excel
ทำ logbook เลยค่ะ logbook เนี่ยเขาก็จะเป็นการเก็บบันทึกข้อมูลว่าในแต่ละวันมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อเข้ามาสอบถาม
ครับ
มีท่านใดบ้าง หรือท่านให้ contact number ติดต่อหมายเลขอะไร ไลน์ ไอ ดี อะไร เมื่อมีการเก็บ logbook เราจะเห็นว่าลูกค้าส่วนใหญ่ในแต่ละวันเนี่ยเป็นคนไหนทั้งเดือนเป็นใครที่เป็น top สิบ spender แล้วพอเป็นลูกค้าคนสำคัญที่เราอยากจะเก็บข้อมูลเฉพาะ เราก็จะลอกตารางเนี้ยไปอยู่ในตารางเฉพาะคุณลูกค้ากลุ่มนี้
เฉพาะ ครับกลุ่ม วี ไอพี
คนคนนี้
ครับ
ใช่ แล้วเราก็จะเห็นว่า สาม ครั้งที่เขาซื้อติดติดกันเนี่ยมันคือสินค้าอะไร แล้ว สาม ครั้งที่เขาโกรธหรือว่าไม่พอใจถือว่าเราไม่ผ่าน
ไม่พอใจ
เค พี ไอ แล้วเนาะถ้าเขาโกรธครบ สาม ครั้ง อันนี้มันเป็นหลักจิตวิทยาเนาะคนเราเนี่ยจะอดทนคำว่าให้อภัย ให้อภัยเนี่ยสองครั้งเองค่ะอาจารย์ พอครั้งที่สามเนี่ยระเบิด เพราะฉะนั้นการที่ลูกค้า complain ใน logbook แล้วเราบันทึกเอาไว้พบเรื่องเดิม สาม ครั้ง ฝ่ายนั้นหรือผู้ที่เขาเรียก contact person คนนั้นโดนตัด เค พี ไอ คือจริงจังกับการแก้ไขปัญหาด้วย
ขออนุญาตจะแนะนำว่าถ้าใครโดน complain ครั้งแรกหรือครั้งสองก่อนที่จะถึงครั้งสามจะต้องเราจะต้องต้องมีวิธียังไงกับลูกค้าครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์ Customer Service น่ะจะต้องเป็นคนเตือนนี่ครั้งที่สองแล้วนะที่เธอทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าล่าช้า ถ้าครั้งหน้าครั้งที่สามทั้งแผนกเธอจะต้องโดนตัดคะแนน มันก็จะเกิดการ activate คนทำงานเนี่ยให้เข้าใจว่าปัญหาของการบริการไม่ได้อยู่ที่ว่าลูกค้าโกรธแล้วค่อยมาด่า เราต้องป้องกันก่อนเกิดเหตุด้วย
นี่เป็นจุดสำคัญ
นี่คือ ซีอาร์ เอ็ม
ครับ
CRM ไม่ได้เป็นเครื่องมือเอาไว้ดึงลูกค้ากลับโดยตรง มันเป็นเครื่องมือเอาไว้รักษาไม่ให้ลูกค้าไปไหน ไม่ให้หายไป
ครับ
พอลูกค้าหายไปเนี่ยเราจะต้องดึงด้วยโปรโมชั่น เพราะลูกค้าหายไปไปซื้อคนอื่นนะ
พอจะมีตัวอย่างไหมคะว่ามีบริษัทหรือมี case study ที่เขาใช้ CRM แบบง่ายๆ และประสบความสำเร็จแบบที่ทำให้เราได้เห็นเป็นตัวอย่างเผื่อที่แบบท่านผู้ชมจะได้นำไปใช้บ้างนอกจากการใช้ logbook ที่เราเขียนกันค่ะ
ร้านกาแฟดีไหมคะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ เวลาลูกค้าซื้อแล้วเนี่ยเราก็มีบัตรสะสมแต้ม การทำบัตรสะสมแต้มเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าเขาได้ benefit ในการที่ให้ลูกค้าเนี่ย burn แต้มหรือ redeem แต้มออกมาเป็นสิทธิพิเศษหนึ่งแก้วฟรี เราอาจจะให้เขาลงทะเบียน โดยมีเงื่อนไขขออนุญาตใช้ฐานข้อมูล แล้วก็ คิว อาร์ code เมื่อเราสะสมครบ สิบ แก้วแลกหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ คิว อาร์ เพื่อจะรับสิทธิ์หนึ่งแก้วฟรี
ครับ
นี่ไม่ได้บอกให้สมัครสมาชิกแต่แก้วแรกนะอาจารย์ เรากำลังทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำจนมีลักษณะที่กลับมาซื้อเอง แล้วก็มีเครื่องมือหนึ่งที่อยากเชียร์ให้ใช้ก็คือเรียกว่า Rebate มันสะกด
Rebate
R E B A T E S นะคะ Rebate เนี่ยเขาคือการให้ส่วนลดหลังการซื้อ สมมุติว่าอาจารย์แบลซื้อของเสร็จเนี่ยแล้วมันมีคูปองหลังการซื้อให้อาจารย์กลับมาซื้อข้างหน้า อาจารย์ทราบไหมคะว่ามันเป็นวิธีการ
ใช่ใช่ ผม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 เคย ก็ร้านผมว่าร้านค้าทั่วๆไปร้านสรรพสินค้าห้างเนี่ยจะมีคูปองท้ายใบเสร็จคล้ายๆแบบนั้นไหมฮะ
ใช่ แต่อาจารย์ถ้าอาจารย์เป็นลูกค้า Shopee อาจารย์จะได้ Shopee Coin
ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นนะคือ Rebate
อืม
แต่ Rebate มี สาม อย่างนะคะ มี Cash คือคืนเป็นเงินสด
ครับ
คืนเป็น ซี เอ็น นะคะ หรือว่า Credit Note เป็นวงเงินให้กลับมาซื้อซ้ำกับคืนเป็น Merchandise หรือสินค้า
ถ้าแบบนี้อาจารย์จะแนะนำถ้าเป็นเป็นธุรกิจใหม่ๆ เป็น เอส เอ็ม อี อย่างเงี้ยเขาเขาคงอาจจะทำเหมือนธุรกิจรายใหญ่อาจจะยากแต่จะแนะนำให้เขาได้ได้ทำลักษณะอย่างเงี้ยครับอย่างไร
อันดับแรกบริการก่อนเนาะ บริการให้ดี มีมาตรฐานการบริการก่อนซื้อระหว่างซื้อหลังการซื้อ ก่อนซื้อลูกค้าขอรายละเอียดแอดมินให้รายละเอียดภายในกี่นาที ระหว่างซื้อลูกค้าให้เราส่งของให้ส่งภายในกี่วัน หลังการขายหมายความว่าเวลาลูกค้า complain สินค้าไม่ดีมีปัญหา ต้องเปลี่ยนคืนให้รวดเร็ว ส่งได้ภายในสองวัน เปลี่ยนคืนก็ต้องคืนภายในสองวัน ข้อมูลเครื่องมือที่สองก็คือสะสมแต้ม ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้ลูกค้าคนเดิมเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง แล้วเราก็ลองดูว่าอะไรสินค้าตัวไหนที่เราพอจะให้เขาเป็น benefit สิบเปอร์เซ็นต์ คือซื้อครบ สิบ คืนไปหนึ่ง ถ้า margin ไม่ถึง สิบ อย่าทำ ไปทำ rebate ดีกว่าไหม rebate มันกำหนดวงเงินได้ say ว่าซื้อครบร้อยบาทคืนสองบาท หรือคืนเป็นแต้มที่มีมูลค่าสองบาท มัน มันคือดูที่ margin ตัวเองด้วยนะ ถ้าธุรกิจเราเนี่ยทำอาหาร ทำขนมเปิดเป็นร้านกาแฟ margin มันน่าจะ สามสิบ บวกนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ทำสะสมแต้มได้ ทำ rebate ได้ใน ในวันพิเศษเมนูพิเศษก็ได้
จากที่เห็นภาพมาทั้งหมดรวมทั้งสภาวะเศรษฐกิจณตอนนี้ค่ะ ถ้าอาจารย์จะแนะนำ เอส เอ็ม อี เล็กๆ ที่กำลังจะทำธุรกิจ อาจารย์คิดว่าเขาควรที่จะใช้ในเรื่องของ CRM แบบไหนคะ
เรื่องง่ายที่สุดเลยคือการทำให้ลูกค้าเนี่ยได้สิทธิพิเศษที่มากกว่าสินค้าที่เขาซื้อ บางทีอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ คือเรามีโปรโมชั่นแล้วก็เราเตือนลูกค้าให้ซื้อวันโปรก่อนลูกค้าทั่วไป เขาเรียกว่าเป็น pre sale for วี ไอ พี คือการรู้จักลูกค้าแต่ละบุคคลแต่ละกลุ่มโดยที่เข้าใจในจิตใจของลูกค้าดูไลฟ์สไตล์ของเขาในลักษณะที่เป็น persona การทำ persona management หมายความว่าเราคิดว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะไม่เหมือนกัน เราต้องจำได้ว่าคุณลูกค้าคนนี้ถ้าดื่มกาแฟ เขามักจะดื่มกาแฟตอนกี่โมง
กี่โมง
เขาเขา need ความรวดเร็วของการปรุงการทำเมนูของเขา ในขณะที่คุณลูกค้าอีกคนหนึ่งทำเร็วไปเขาจะหาว่าเราทำไม่ละเอียด
ครับ
อ่าเครื่องดื่มบางชนิดเนี่ยมันต้องมีนาทีของเขามีความร้อนอะไรของเขาใช่ไหมคะ มันกลายเป็นว่าลูกค้าไม่ได้ need ความรวดเร็ว ลูกค้า need ความพิถีพิถันในการรังสรรค์เมนูพิเศษเพื่อคุณลูกค้า
ความพิถีพิถัน บางทีทำเร็วความหอมก็จะอาจจะไม่หอมก็ได้หายไปใช่ครับครับ
หายไปไหมคะนะคะอาจารย์เป็นเป็นมือหนึ่งของวงการกาแฟเลยนะคะเนี่ย
<laughs> แต่บางแต่บางทีต้องการความรวดเร็วเราก็ต้องต้องต้องขอแบบเร็วๆด่วนๆบ้างเป็นบางครั้ง
ตอนเจ็ดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์
เจ็ดโมงครึ่งครับ
พฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนแบบนี้ค่ะอาจารย์ ดังนั้นอาจารย์แนะนำวิธีการเก็บยังไงคะ เพราะอย่างนั้นแสดงว่าจริงๆวิธีการเก็บแบบแบบสอบถามเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว
โอเค ถ้าเป็น ร้านขนาดกลางขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี นะคะ ธุรกิจเราสามารถประชุมทีมทุกวันค่ะ วันนี้เรามีลูกค้าแบบไหนบ้างอะ แล้วลูกค้ากลุ่มนี้เขาชอบอะไรอะ คือเราคุยกันไปเรื่อยๆ จนเรารู้ลักษณะของลูกค้า แล้วเราก็เริ่มมองว่า แล้วลูกค้าเราวัน weekday อะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็นกลุ่มไหนที่เราคุยกันเนี่ย แล้ว weekend เป็นกลุ่มไหนล่ะ
ครับ
แล้วเราจะมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับลูกค้าแต่ละกลุ่ม เพราะฉะนั้นการทำการตลาดโดยรู้จักลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อซอฟต์แวร์ มันเกิดจากการสังเกตก็ได้อาจารย์
ครับ
ถ้าเป็นธุรกิจที่เขามีงบ spending เยอะขึ้นเขาก็จะทำ เอ ไอ based ซี
เอ ไอ
อาร์ เอ็ม แล้วทำ Gen เอ ไอ
สุดท้ายถ้ามีสิ่งใดที่อาจารย์อยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมที่อาจจะเป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆนะคะเพื่อที่จะนำน้องๆใหม่ๆ
เป็นน้องๆเป็นน้องๆรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผู้ประกอบการเยอะเหมือนกัน เผื่อได้เทคนิคจากท่านอาจารย์ไปไปปรับ
หัวใจสำคัญในการรักษาลูกค้าเอาไว้เลยคือเราต้องรู้ว่าลูกค้าคนไหนหรือกลุ่มไหนที่มีคุณค่าที่เราควรจะรักษาเขาไว้ แล้วจับกลุ่มเล็กๆตรงนี้ให้ได้อยู่กับธุรกิจเรา จากนั้นเราค่อยขยายกลุ่มเป้าหมายไปเรื่อยๆ ความสำเร็จที่หนึ่งมันจะต่อความสำเร็จที่สอง สาม สี่ ห้า มันมีคำหนึ่งนะคะสวยแล้วก็ทุกวันนี้ท่องด้วยอะ Success brings more success คือถ้าเราไปท่องคำว่าล้มแล้วค่อยลุกหลังฝนตกท้องฟ้าย่อมสดใส เรียนเลยว่าตอนล้มนะคู่แข่งมันรอ รอ <laughs> ใช่ไหมคะแล้วก็บันทึกด้วยเราเคยล้มอ่ะ แล้วเราไม่ควรที่จะต้องมาแพ้กับเรื่องที่ว่าลูกค้าไม่ซื้อเราเพราะว่าเราไม่ได้มี offer ที่ดีสำหรับเขา มันเรื่องของการเก็บข้อมูล เป็นเรื่องของการจำเข้าใจแล้วก็ offer หรือนำเสนอในสิ่งที่ลูกค้าเราต้องการจริงๆ นี่คือ CRM
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทำความเข้าใจค่ะว่า CRM นั้นนะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่เครื่องมือค่ะแต่ยังนับได้ว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่จะทำให้ธุรกิจสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนและที่สำคัญที่สุดค่ะการเข้าใจลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบันการเข้าใจลูกค้าอย่างเฉพาะเจาะจงนะคะเรียกได้ว่าเป็น tailor-made ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจสามารถประสบความสำเร็จได้วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่มามอบเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะและในคราวหน้านะคะก็จะได้นำข้อมูลดีๆกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์